ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ครับมาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สี่สองสอง สี่หนึ่งสอง ครับเลขล่างก็ออกสองสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาการลุดนะพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งโลดเก้ากับศูนย์เนาะพี่น้องเนาะเน้นที่ศูนย์ ครับเก้ากับบ่มาศูนย์กับบ่มาพี่น้อง ครับหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะได้แค่ สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ อ่ะเมื่อนี้พ่อแต้มพามาตามต่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับสี่กับห้า สี่กับห้าเน้นที่ห้า สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์นะครับ ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ หกสอง หกหนึ่ง หกศูนย์นะครับ ครับ ปูเน้นที่หาเนาะพี่น้องเนาะ ครับห้าสองห้าหนึ่งห้าศูนย์นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักหลักใดกับพิจารณาได้พี่น้องเด้อหลักสี่หลักห้าหลักหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่ห้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาสี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ ห้าสอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ หกสอง หกหนึ่ง หกศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับเน้นหาละพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็เชเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนา ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกแปด ครับสี่กับห้าเน้นที่ห้าพี่น้อง สี่สอง ห้าสอง หกสอง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับตามนี้สูตรใหม่ ครับเอกลักษณ์ของปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม